สวัสดีค่ะคุณนิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านเดี่ยวนะคะ หลังตลาดสดแม่คือเนาะตอนนี้นะคะก็เหลืออยู่แค่ห้าหลังเท่านั้นนะคะเอ่อราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นนะคะ แต่ว่าเอ่อแอบกระซิบเนาะว่าถ้าจองภายในเดือนมกรานี้นะคะ กับครูนิดหน่อยเนาะก็จะเหลืออยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลย นะคะ เข้ามานะคะก็จะเจอ เอ่อ สนามหญ้านะคะ อันนี้เนาะสำหรับ ใครที่เลี้ยงสุนัขเนาะแล้วก็หรือว่ามีลูกน้อยนะคะ ก็มาวิ่งเล่นได้ นะคะ เข้ามานะคะก็จะเจอห้องโถงใหญ่เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีห้องน้ำแยกเนาะแล้วก็ส่วนนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ อันนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในตัว ต่อไปนะคะเรามาดูห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็สำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะคะ ห้องครัวนี้ใหญ่มากๆ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะคะ หรือว่าจะตั้งโต๊ะทานข้าวเลยก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะโซนหลังบ้าน พิเศษสุดๆนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะก็ ตอนนี้นะคะ จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ